สวัสดีครับ สวัสดีครับส่งสายไปเลยครับอ้าไปเตยกันมาสวัสดีค่ะ นี่ครับ ใส่เนื้อครับพ่อทึงเหมือนเดิม โอ้ ใหม่ๆขายตัวพ่อมือเนี่ย ตัวเดียวบ่ครับ เครื่องในมา
ตัวที่ย่างหรือเปล่า ให้เขาดังไฟถ่ายออกมาดังไฟซื้อน้ำเลย
ต้องใส่ครับปลาทึงนี่
ซื้อเครื่องเลย
สาวไส้ตามสเต็ป
กินปีใหม่
ครับผม ยาวๆกันไปเลย ดี
ตำเอาตับ
โอ้ยคือเห็ดตอนใหญ่แต่
เอ้ย
มันก็ทอบุกให้รวดหรอก
อันนั้นยังไงกว่านั้นตัว
เอาคือใจหน่อยเด็ก
บับมือแหลบลิ้นค่าสอก
ผู้มากินดิบเลยกินอ่ะ
โอ้ยอยากเอาเย็นไม่ได้มันจะเอ็นใหญ่
เขามีอยู่แล้วขับรถไปแล้ว
เนาะเบาไป
กินข้าวเย็นนะทุกยังจะกินเอ็นใหญ่น้ำ
มันก็ได้
แบบว่า
เบาบาปเนาะ
วันนี้ก็หารักมาให้เกี่ยวมา
เต็มเอียบพวกเดียว
คำใหญ่เลยครับคำใหญ่เลยคำใหญ่เลยมีหูเกี่ยว
เอาไม่ตัว
บัวเกี่ยวมีหูเนี่ยเกี่ยวมือเนี่ย
บับ
เพราะว่า
วันขวบสิบล้อ
คนละอย่างพี่เพื่อนเอาไป
ป่าอยู่
ที่ไหมที่ไหม
เอาอันนี้แม่อันนี้แม่ให้
ที่มึงมั่มกันนะ
อันนี้ให้
เดี๋ยวฟิล์ม
เอามึงอะสิ
ช่วยกว่า
ย่างวะ
ย่าง
จุน่ะ ย่างนะ
ย่างเลย
พอดีกับตักทิ้ง
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับส่งสายไปเลยครับอ้าไปเตยกันมาสวัสดีค่ะ นี่ครับ ใส่เนื้อครับพ่อทึงเหมือนเดิม โอ้ ใหม่ๆขายตัวพ่อมือเนี่ย ตัวเดียวบ่ครับ เครื่องในเฮา
ก็เอาเนี่ยก้อยเครื่องโล่เสือเครื่องโล่
เสือเพราะมัน
เสือมันบอกเรือบ่
เครื่องใน
ย่างมันพ
บอกกูว่าบอก
เออ
เอาจังไดบอล
ย่างอยู่บ่ย่างมันบ่หรือยังไงตัวกินดิบอยู่บ่
เครื่องในมา
ตัวที่ย่างอยู่บ่ ให้เขาดังไฟถ่ายออกมาดังไฟถ่ายเลยที่ลวกเอาบ่ บ่
เอาแบบได้ไหม สร้างมาถึง บลูปะทำเบิ่ง
ลวกเอาบ่ เออถึงเมื่อแล้วเลยได้แล้วเลยซื้อเมื่อแล้วเลย
ย่างมันแม่ ย่างว่าสั่งนม นมเป็นคนหนึ่งแล้ว
ถึงมันมีหนอก
เออดังไฟไปรถ
เห็นปิดโลดนึงบ่ลูก
อีบือแรงเมื่อไรบือบ่ไหวแล้ว
บ่
อีบือมาหาโดนพูด
เอา ขาโดนบ้าบ่มันก็มาหอดเลยถึงเมื่อแล้วนี่หอดแล้วเลย ตัวที่ไหนอยู่อูบ่ บอกมาสั่งไฟเลย
สุดมากๆเอาไหนทั้งไอ้บอลเอาไหน
เสือยังอยู่ป่ะ
ปอดปอดปอด
เสือเมือดครับยังหนอกคุณ
ต้องไปนั่น
เอาเสื้อครับเอาสองลูกครับเสื้อหนึ่งสองลูก
ใช่แล้วค่ะ
หนอกมันจะมันพอดีลูก ยังไม่ถึง
ใช่ป่ะครับ
สามร้อยสี่สิบค่ะ
เอาหอมมายังบ่ลูก
หอมมาแฮมบ่บอลมีบ่
มีอยู่
พ่อเอาใส่อีกจัก ร้อยนะครับเอาไม่ได้ไปย่าง
สองกิโล
ยิ่งหอมยิ่ง
ต้องใส่ครับปะทึ่งนี่ สาวไส้ตามสเต็ป
กินปีใหม่ให้ลูก
ครับผม ยาวๆกันไปเลย เราชมครับตอนทอดบ้านนะครับ
ยังแม่เลยไปครับพาไม่ทุกอย่างอยู่นี่โว้ย
พี่ก็ของหัวเร็ว
นี่ช่วยไหม
อันนี้ไปย่างกับไปย่าง
ทุกอย่างต้องขี่อยู่ต้องมาครบอยู่อ่ะการซีกัน
แล้วแล้วเนี่ยเออ
มันดี
เอาตาไปกูคิดแน่
ไปตายไปโอนั่น
อันนั้นไม่แบ่งงานอันนั้นไม่แบ่งงานมา
แจ้งไปแน่แจ้งไป
โอด นี่ไงหล่นเอาหน่อยไร
บ่มีเกียว
กูไปซื้อหุ้นได้
เอาถ้วยมา
ไปคว้าซื้อได้ของว่าเสียของเอาแต่หุ้น
ก็เลยบอกเปลี่ยนเปลี่ยนให้ให้มันตายน้ำกันเลย
คิดว่าเตย
อยากกินแต่เนื้อมัน
บ่ แต่เนื้อ
บางให้ดู
อันลง
เอาถ้วยมาที่ให้เฮ็ดเจ้าผม
ลงกับพักความเขาขัวเขาหัวหอมเขาขัวก็
เฮ้ย
พี่โมมี
เจียวน่ะใส่ผงชูรสเด้อ
ตับนะ
พริกป่นแล้วก็
ไปใส่นี่
คั่ว
ทดทดเลยวะ
เอาขัวเข้าพริกเรียวลง
น้องคืออะไรเนาะ
อีปอบ
ย่างนี่
เก็บทีมเบิร์ดเนาะ
มาเอาไฟนี่นี่แทงขึ้นมาเที่ยว
สามเมตรโอ้เก็บทีม
ตัวดวงคุณอยู่นี่
อันนี้ก็ดีเหรอ
โอ้
เอาร่วมเอาพี่เข้าของหัวมาเลย
ฟ้าขว
อันนี้เพิ่งแสบเอาย่าง
อันนี้จะไปย่างนี่เฮ้ย
ย่างอันนี้ย่าง มันมีเสีย
อย่างไม่ไป
ไหนเนาะ
ผมเก็บเห็น
มีเสีย
รวงนี่นะวะ
เอาไปยังกูมีผัวอยู่
เอามาเอามาจองไว้เอาไว้มันในเรื่อง
เอ้ามึงเอาไปใส่เขา
เอามากกูดิ
เคยกินดิฟเป็นบ่
อย่าคิดนะอย่าไปอมมือดิเด็ก
มันเคย
เด็กอมมือ
มันก็กินดิฟเป็นบ่
รออมอย่างอื่น
เออห้าอย่าว่าห้า
จำไม่ได้ที่ด่า
เหยียบ
แม่นว่าแตงโม
ว่าเหยียบไหม อาจารย์ไหม
นี่ก็ได้สู้
ย่างสดๆโหลด
ห้าเลยจังหวะ
ไว้เนื้อ
แพ้อยู่แพ้อยู่กัน
เอาไปย่าง
แม่นของว่า
จังหวะนี้
บอกความขี่ห้าต่ำมือ
ฮะ
ไว้
ไม่อะไรนี่
มาพี่นางบอก
อันย่างดูเอาเนี่ยที่มันกูมีบ่
นี่ดีนี่
มี
เอาไปย่างแล้วปี
เอาไปย่างนี่
มามา
ถ้าเกลือหน่อยก็ได้ย่างเดี๋ยว
อืม
ยันบ่บ่ลุกบ่ลักเอาเลย
เอามีเดียมมีเดียม
เกี่ยวเงินเจ้าไปส่งเพิ่น
ว่าได้ดูว่า
ได้ผมรถเด้อล่ะ
ออกมาไปเก็บของพี่ก็แม่อันพักหอม
โอ้บอกเกียร์กินเกียร์คิดว่าหาแตงเอาเอา
บ่ต้องหอมบ่เดี๋ยวไปเก็บมาให้
เอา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 กูบอกที่หูมึงบอก
เอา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 
กูบอกที่ด่ามึง
ไม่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 
ใส่เนี้ยถูน่ะ
เอา
มออะไรเนี่ยถูมึงเอาไปไว้ผมไปอย่างนี้ไม่ได้ความอีก
โอ้ย
เอาทุ่งขยะไว้
กูบอกว่าข้าฟ้าปิดฟ้าปิด
ก้อยนะ
กูบอกเดียว
จังมึงคือมาบอกมึง
เฮ็ดย่ำแบบมา
ฟ้าต่ำมึงกูเห็นฟ้ากูเลยบอกมึง
มาแล้วมาแล้วแล้ว
ใส่หลายใส่หลายหมูหน่อยโพด
จะเมา
เฮ็ดหูไหมโอ้หน่อยโพด
เอาไปหาผู้
เอาบะพริกขอบคุณไหม
ไว้บ้าบ่
อาจารย์มา
เอาใส่อยู่บ่เนี่ยใส่รสดีอยู่บ่
บ่
ต้องใส่ดอกตาเนื้อมันน่ะโอ้เขาเขาตำเองให้ตัน
อืมแซ่บอยู่ดิ
มึงคือบอกเห็นมึงบอกให้บอกความ
บอกมึงอะไรอีผี
มึงก็สมอง
หอมไหมแม่
กูบอกว่าคือว่าปีไปนั้นที่ขวมเอาไปว่ากูเห็นขวมครับ
จังหวะนี้ห้าเลยจังหวะนี้ห้าเดี๋ยวเลย
ที่นี่ที่ไหน
มาลองมาลอง
คอน
ที่ขวาม
จังหวะนี้หอมไหมแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวเอา
เอามาให้
เนื้อกันนะ
ทำไมสันแนนตั้งขึ้นนี่
อันไหน
ปล่อยเรื่องนี้
บ่มีบ่มีบีว่าบีทุกการบีขวดใจมันยังอยู่มันเบิดหรอวะ
ว่าปลาที่ตับเลยว่า
เดี๋ยวมาลองอ่ะเสียง
น้องบ่ท่านมีหอม
บ่มีก็สร้าง
มีตอนว่าใจกินได้ยังไง
ขาดยังไงจังบอก
อันเฮ้ยอัน
มาลองกัน
อันทิ้งอันอันอ้อยขวบบอลอ้วนโน่อันนี้เหลือบหมวกเลยให้กินช่วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเอานี้ออกเลยเอาอัน
เอาอีลาก่อน
เอากินไขมันออกวางช่วย
เดี๋ยว
ยังเอาพวกของใช่ไหม
ยูทูบเบอร์ประเทศก่อน
นี่คือที่นี่ที่ไหนสองมัดพอแล้ว
ว่าไปเลยต้องขนาดเลย
มันมีเสียงบอกไปเล่นนั่น
มันก็เว้าอีหยังนี่เบิดเลย
บอกเปิดเบิ้งไอ้ข้างกับพี่ตัวอามึงมึงขับเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งตัว
นี่ แต่
เอาอีลาเอาอีลา
เขาก็สิบ่เบา
ไม่ไงแต่น้อยๆกัน
แต่ปวดอย่างนี้มึงเบิ้งแล้วมึงบอกแดนหามึง
เอาเยอะเครื่องนึง
นี่ดิเอาไงอีลา
ตัดต่อไปเลย
ผมบ่เพื่อน
ใส่ผงชูรสในเด้อเกียวน่ะ
ผมบ่
ใส่อีกแน่หน่อย
ฟ้าอีเตย
ลูกสาวด่ามันขักแต่สู้ตบเลยเฮ้ย
เตยเตยเตยกูถ่ายรูปไปให้แม่มึงเบิ่งก่อนเด้อ
โอ้ย
มาเดี๋ยวล้างกัน
มันผสมกัน
ลาวตัว
เฮาบ่มีบีเลยมีแต่
ล่างบ่เฮ้ย
มาล้าง
เออล่างกันปอดอาทิตย์เลย
บ่ละขี้ดิน
ปอดปอดบ้านอย่างนี้ ปอดบ้านล่างร้านพี่ได้ล่างขีดินวอก เสียกิน
นี่โอตาปัว
จางบ่
เดี๋ยวตาเพื่อเอาอย่าง
มึงเอาเข้ม
นี่
เออบักฮานี่คือเห็ดเข้มไต่
เปิดเบิ่งหนามันกันนะเฮ็ดช่วยมันหนามันกันนะ
ใจผงชูรส
กล่องงามอยู่ดอก
ตบ
โอ้โหแหลบลิ้นคาศอกนี่
แม่มึงเป็นแต่เรียกแต่ใครขึ้นมาหมดแล้ว คักเดี๋ยวว่า
อืมโหเต้น
เขาบอกว่ากูหักเนาะ
ไงบ่เครื่องนึงกันนะ
มันเป็นจริงอยู่แล้วแม่ทุกอย่าง
เอาอีกละ
สู
ซอยหอม
คือเผ็ดเนี่ย
เพชรทั่วบอกพริกสุกพามึง
ที่บุ้มไปใจล่ะ
เพชรจางบอกเพชรยังไง
มา
เพชรจาง
เอาจาน
เอาผงตัวมันใจแม่
ตัวละเอียด
โอ้ยเสียกิน
ไอ้
เขาบ่ใจผงชูรสเฮ้ย
ใส่หน่อยพวด
รสหวานรับทานง่ายตัวนี้
เออใส่ผักใส่ผักน้ำเนี้ย
โอ้
คุกกี้เอ้ย
โลเนาะ
พอดีห้าต่ำพ้น
เออเอาซ้ำนั่นล่ะกูก็มัก
นั่นเอ้ยมึงบอกแผนแกนจะต้องการกาวเลยเอาท้าแปลกันโอ้
บ่บ่ท้า
เดี๋ยวมันจะถึงเนื้อมันจะถึงเนื้อ
เอา แบ่งหมาแบ่งยังแบ่งคนนี่ล่ะ
บอกไม่ให้แปลกหมากู
เอาก็ไหนอยู่
มาอยู่ท่าอยู่
เอายัง
งับงัดเข้าไป
เดี๋ยวยี่เฝ้ามึงเอาเอาตับแม่
ดี
ต่ำเอาตับ
มึงคือเห็ดตอนใหญ่แต่
เอ้ย
มันก็ทอบุกให้โลดหรอก
อันนั้นยังไงกว่านั้นตัว
เอาคือใจหน่อยเด็กเดียว
บับมือแหลบลิ้นค่าศอก
ผู้มากินดิบเนี่ยกินอ่ะ
โอ้ยามสูงหมด
เพื่อมากินดิบ เออล่ะ
เฮากินได้ดิบแต่เฮาได้หีเฮาบ่ได้ปิ้งสุกเด้
บักปอดเดี๋ยวบอกใจจะเนี้ยเดี๋ยว
กูกินอยู่บ่ปิ้งหีสุก
ก็ชู
เออแต่ว่ามันห้า
อาจารย์ไหม
กูได้กินหีสุกกูบ่กินหีสุกบ่กินแม่ได้บ่แซ่บแล้วสิเออควบ
เดี๋ยวล็อกนะเดี๋ยวล็อกนะ
ควบอีกแล้ว โอ้ยอันนี้ว่าปิดฝาไว้อันสุกกูเงินเนี่ยกูไปพูดควบเบิด
ชุ่มนี่ก็จักอีหยัง
ที่กดไปรักมา
เอาสูคือบ่ก่อยเนี่ย
เฮามาแล้วก้อยเฮาสิก้อยอยู่
กูหิวข้าว
ค่อยๆเล่น
นี่เขา
เอ้ยเบิ่งเนื้อ
ร้ายพี่จะเข้ามาแล้วกินอยู่บ่
เอาบ่มีเขา
เดือดปานนี้แล้ว
เดี๋ยวเขา
เขาเย็นนั่นดิ
ข้าวเย็นไม่ได้มันจะเอ็นใหญ่
เขามีอยู่แล้วขับรถไป
มีเขาอยู่ด้วยล่ะเขาเย็น
เนาะเว้าไป
กินข้าวเย็นแล้วทุกยังได้กินเอ็นใหญ่น้ำ
มันก็ได้
นั่ง
แบบว่า
เว้าบาปเนาะ
แต่ว่ามีคนหารักมาให้
ก้อยแซ่บอยู่
มือที่เขา
กินบ่ฮงของเจ้าอยู่
อีเตยเตยเตยมึงคือว่าบอกว่าปาก
เตย เออน้องเตยนี่มันจะเบิ่นอีเตยครับปานนั้นแม่นล่ะ เอาอีกแล้ว
อย่าไปใช้จริง
ตายเตยมึงกินปานนั้น
มารับเจ้ารับเอาคนเดียว เบิ่งกันนะสามสิบกี่พอท้องกันนะโอ้โหอันไปเห็นนี้กันนะ
อันนั้นละบ่ สูบ่เอา มาพาเนี่ยอันเงี้ยวเกี่ยข้าวเนี่ยเดล็อกเนี่ย
นนนเอาแก้วมาเลยนน
นี่
ใช้แก้วไว้เลย
แก้วมา
เต็มเอียบก็เจ้
คำใหญ่เลยครับคำใหญ่เลยคำใหญ่เลย
มีหูแก้วออก
เอาไม่ตัว
บ่แก้วมีหูเนี่ยแก้วมึงเนี่ย
บับ
เพราะว่า
วันขวบทิพล้อ
คนละอย่างพี่เพื่อนเอาไป
โทรศัพท์ไปชูน่ะดังอีบุ้มโทรศัพท์มึง
อีกอยู่ว่ะ ไอ้ชุก
มึงกันนะกูเฮ็ดอันอัน
ผักสลัดมันนี่เว้ย
ทัก
อีมา
โอ้เบียงให้เบียงบ่
คัตเตอร์ใหญ่เลยตัวนี้
เบียงครับผมผู้ใดเลย
เสียริ้ว
สุกสุกสุก
ริ้วขึ้น
จูก็มาสื่อนมมันมาอย่าง
ยับแม่งกลางลูกเกียร์
มาลงมาเพื่อน
บอกเขายูทูบไปนี่
จูก็มาสื่อนม
คือมาถ่ายคนคือถ่าย
เอานุ่มมาอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เนี่ยแล้วกันให้คน
ถ่ายเนี่ย
ครับบรรยากาศเพื่อนๆครับ เยอะแยะเลย
ที่นี่ที่ไหน
เห็นพวกกล้วยเนื้อมือนี่
โย่พี่
ถ้ากินได้ตัดเวลาเมื่อเอื้อนเนี่ย
นี่
เอาไปเตยชุกกันดิ
เอาไปลูก
ลุ่มๆใส่น้องเลย
เอาไปเอาไป
นนเลยนน
โอ้ยกูเอิญว่า
เอาเลยเลย
เออเนี่ยนุ่มเอาหมูมาน้ำมือบอก
ตักลงไปน้องเนี่ย
เออเอาเนาะ
มันมามันกินทีแบบ
อ๋อมันเมื่อจะดูดแล้วดิล่ะ
เอาอีละเอาอีละนุ่ม
ไม่ยากหรอก
เพราะเอาให้นุ่มเลย
แซ่บเลย
ถ้าแตกเสียเบิร์กันหนีตัวตัวบัก
อันนี้ไปใส่เข้าไปจิ้มใส่อยู่ใส่
เลียดบางๆเป็นอะโอ้ เลียดเป็นเหรอ
เอา เฮ็ดว่าเป็นที่เฮ็ดจังไดสนามห้า
เลียดเป็นค่ะ
กูก็ที่เนาะ
ว้าย ว่าเป็นไอ้ชามทีล่ะ
ผัวอันเตี้ย
ลูก แล้วลูกแล้วผัว
ขอบากกูเนาะ
อะไรกินมาแซ่บปะ
สองคนหนึ่ง
เอา
สองคนหนึ่งสามคนบ่
เนื้อนี่คือลวกงามแต่ว่า
เจ้าโอ้เจ้าผัวนะ
บ่ได้ลวกเนี่ย
ย่าง
ย่าง
มันมันเป็นเสีย
เย่
เนี่ย
เจ้าผัวย้ำเด้
เอากูก็เอาไปโหลดตัวให้จังได
มันคันมันคัน
กี่เฮ้ย
ครับครับชิมชิม
นิ้วได้ก็ว่าข้างเอาหัวถ้าได้ขู่จิ
เอาเรียกไอ้บ่บ่เศร้าเด้
นิ้วได้ก็ว่าข้างเอาแม่น
ง่ายอยู่จะว่าอยู่ง่ายอยู่อยู่มึง
นิ้วได้ก็ว่าข้างเอาหัว
อร่อยไหม
ก็บอกบาปผัวมึง
กูเอาไว้มาด่ากูสามสิบห้าปีละ
หาที่พวกเอาได้ผัว
คือเถ่าอยู่
เดี๋ยวผู้เฒ่า
มึงก็เถ่าปานนั้นแล้วว่าบา
เจ้าบ่ได้เฮ็ดงานโรงงานของเขา
อืมกูน่ะหิ้งย่องกันไป
เห็นบ่อีเตยกับหิวข่าวเห็นบ่
เพราะเป็นน้ำโต๊ะ ถูกร้านเราแซ่บ
มีเดียมมีเดียม
ทุกไรเป็นปอบ
ครับบ่
โอ้ลอง
แจ่วยี่ว่าเตย
เยี่ยงก็ไม่ไม่ไม่
จะได้ก้อยบ่เมื่อนี่ อันเราได้ซอยพ่อตอนอยู่
ยังไม่อีกกิน
ได้กินแล้ว
ใส่มันไปย่าง
แม่กูต้องไปเวทนี้กูอะไรเนี่ยมันไปยังไงแม่
ใส่เกียร์
โอ้ยเมีย กูปาดได้หุ่นกูกูไปซื้อเสียพาเนี่ยกูว่ากูบอกเรื่องเสียพาของคนกูว่า
จงไปทางมาเนี่ยจงไป
แม่นพอดีพอดี
ไปเป็นไงไงเด้อ
มันจอง
ล่าง
มันจองแกเอาซอยได้ จงไปหมู่เลย
หุ่นกูมันหนีแหงอยู่หันหุ่นกู
ต้นกล้วยได้
เตยเยื่อไป
นวล
เยื่อเลยเยื่อเลย
เอาบ่ได้
จองไม่แล้วซอยเนี่ยไปเห็นเงินเนี่ย
ไปไม่ได้หรอก
โอ้ยมองมันมันมัน
กินนิดบ่
เดี๋ยวก็บัตร
ดีแล้วไอ้ริวอยู่น้ำ
ลูกโอ้ยลูกโอ้
ห่าง
ลูกไปไปบ้านแล้ว
แม่แบบว่าบ่ม่วนปานนั้น ขอบคุณครับ
ซุกไปนี่
โอ้ยโอ้ยบอก
อายาอย่าไปเสียบวัน
ตัน
เดือดมันสีดำ มาเฮ็ดมากขนาดนั้น
โอ้ยโอ้โอ้ตื่นโอ้ยโอ้ตื่น
ปาดบักปวดนี่ก็ว่าแต่ตอนนี้เดี๋ยวเว้ย ศูนย์ละเด้อ
พอดีกันหีดี
บอกกันเฮาเสียเดือดมันสีดำมันสิบ่แดงเด้
เอาเอาเชฟเฮ็ดไปโลดนา
เออเชฟเชฟ
อืมเชฟโน่
ยังก่อบอกอันนุ่ม
เจ้าว่าผัวจะสิงามกว่านี้อยู่อันนี้เอาผัวเลยต้องงามกว่าที่ได้
บ่นุ่มทั้งว่าตรงเด้
ก็ว่าเป็นตาหนายแท้
มันยังว่าไอ้จอยเนาะ
จะกี่งามอยู่
อ๋ออีโอแขวคือวัง
เอาเอาไป
เนี่ย
อยู่ในแอปยังก่อมือน่ะ
มึงดวงก็ลูก
แอปพลิเคชัน
เอาอยู่บ่เพื่อน เอาเบิดแล้วบ่นี่
กูว่าจ้างอะไรอยู่นี่ไปกันเลย
ของกูเองตัวนี้ไม่ไผเนี่ย
โจทย์ว่า
เขายกกับแม่มึงย่านไหม
นี่ดิ
ไอ้ปีอะแม่
บอกว่าว่า
ว่าจังไร
กูได้กูดวงก็เพิ่งตาวปีไปแล้ว
ออนขึ้นจ้ะ
เออลูกไอ้ตี
ไว้จนโอ้
นะ
เกิดมือเดียวกันเอา เกิดมือเดียวกันกับลูกชาย
ว้ายบ้าบ่
เขายกมึงย่านนี่แม่
เอานี่เอานี่
เฮ็ดก้อยทอเฮ็ดก้อยทอ
มันไม่ได้ควาย
เอาเอาไปยังกูสิใส่ก้อยแม่
ก้อยเนี่ยมันเบิดเราพอพอหัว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 
แล้วจงไปเฮ็ดอะไรแน่เด้อ
กูสิก้อยอยู่เชียงในกูจะใส่มา
จงไปเฮ็ดอะไรแน่อันนี้แม่
เอาผงชูรสมาใส่
เอาน้ำปลาใส่เด้อ
ฝากซอยอันเบิดอันนี้
เบิดคนไปรัก
อยู่
อุ้ยใส่อีกเว้ยอยู่
ตานบ่อยู่ แหมมึงกูยา
วานใส่หลายแล้วใส่อีกอยู่
บ่พังเบิดบ่ดอก
เขายืนมาพูดเพิ่มเลย
ไอ้กูได้รับผู้เดียวผู้ทองมาเด้อผู้ใจหลาย
มันก็ได้หลายเป็นนั่นสัว
น้ำปลาเพื่อนใส่
เผืออย่าเผือกับบุ้งสลบชวนนั่น
บ่คันเบิร์ก็สิไปรักไม่อยู่ไม่ยังดอก เพิ่นรักขึ้นไป
เอามาดิมึงดู
ได้
ได้อยู่เว้ย ได้เราบอลผม
เพิ่นเอาแก้วครับคุณ
วันนี้ไฟย่างรัก
ก็สิไปคอมเมนต์ YouTube เข้าไปหมองไหนคือว่ามีรูปมีหยัง
กูต้องเก็บพันนครเหรอ
ก็เข้าไปที่ช่อง
ขี่รถลงไปกรุงเทพพุ่นละ
ทั่วคุย
ห้าสามคน โย่มึงแบบคอมเมนต์อยู่กรุงเทพมหานครเด้อ ตายเขาว่าเราจะได้
อยากมีลูกมันอยากก็ได้เย่สั้นขาขึ้นสูงยากกว่า
สิก้อยเด้อบัดเด้อ
เออตะเก้าบอกลูกมันไปแก้อ้อยเนาะรถหกล้อจำได้แล้ว
ผู้ข่อยเขาบ้านผู้สาวทางไหนเนาะ
ตื่นขึ้นมาพี่หลวง
ตื่นวันพี่หลวงเนาะ เบิ่งไว้เบิ่งมาให้เจ้าของตัวนี้ให้เงินเรียบร้อย
ตัวนี้ตี แม่นเฮาเสื่องมันเลยเด้เฮา
มันบักปวบมัน
กูเงินกับบ่เนี่ยแล้วเดี๋ยวมึงครับ
เสื่องบ่โลกนี่คิดเอาทีไหม
เดี๋ยวเห็นแล้วครับได้ถ้าเราเปิดประตูแม่เราเฮียงต่ำผมเตะออกไปเลยโอ้ยตกใจมากเลย
เออว่าใจไหล
บักค่ายให้วัดใจค่ะ
ว่าเขายังคือเขายังจำไม่รู้เลย
ว่าเปิดแล้วเปิดแล้วตีนยันประตูแล้วออกเลย
ไอ้นั่นแก
เขาก็ว่าหยอกกับกูนี่แล้วได้
นี่เราทำเนี่ยมันตายตายอยากทำ
สูกันแต่ว่าอยู่หันหลับยัดเอายัดเอาเลย มันทันเด้น่ะ
เราเราไม่ละเออรถไป
โอ้
ร่
มึงอมประคองกันละโอ้
บ่ทันอีเลยเนี่ย
มาฆ่าหน่อยก็
ใส่บ่
อมบอทันนะ
มาแม่
จำได้เรามือแล้ว
ไม่หน่อยแน่
จะซอยคู่
กูก็เอิ้นตาอีแกนแน่
มีมีเอิญมีเอิญมองงานจะมองเลย
เราไม่เอิญมอง
มีเอิญมีเอิญ
งานงานงาน
เออขายอ้อย
ว่าโรงงานเขาเลย
เอาเสียก้อยนี่เลยนี่พวกผมมาอยู่กับพ้องเหี่ยว
โรงงานนะ
คือว่ามีสอง คือว่ามีสองเขียง
คือกระตุกออกวางผู้ใดว่า
ลงไปล่างขึ้นมา
นอกยังแบบมาดู
อ๋อ
ตำรวจก็ยังพังหมดวะ
มาลองกัน
ใส่อีหยังสูงแซ่บ
ใส่ง่วนตัว
เขาจับย่าง
ตั้งเล่มีเล่ดิ
ว่าจะเอาไก่
โน่โน่
ตะกี้มีคนโลกเหลือสั้นอยู่
ตอนนี้ไปลมก้อยมา ตัวไหนคู่ค้าไปไปลุกไปยังก่อน
ตำรวจมาก
เมื่อไหร่กว่าอยู่เพิ่นแล้ว
เอาเอาเอาเกียร์มา
อ่า
เหยียบแม่
แม่ค่อยกิน
เอาลงไปวัดความเลิกมันเนี่ยสัว
ว่านี่บ่แนว
บ่ห้า
โอ้ไปวัดความลึกแน่มันจะกิน
บ่ห้าเลยว่าเดือนห้ายังยังไม่สนใจ
ของแถวเลย
รับมุกเลยเว้ย
โอ้ยบ่เอาบ่บ่กินยังไง
บ่ห้าบ่ห้าอันนี้บ่ห้าอันนี้ เดือนงานบ่ห้าอันนี้
เมื่อเด้อสิงเมื่อเด้อ
โอ้ย
อย่างงามเนาะ อย่างงามขับขา
ว่าได้รุดปักแรกออกพอดีที่
อันเนี้ยติดอ้อยคือว่ามีว่ะ
ติดอ้อย
ดูเนื้อตัวนี้
เนี่ยติดมันเนี่ยติดมัน
มีแต่เนื้อติดมันดิเพราะมีเนื้อติดอ่อย
คนเนี่ยติดมันเนี่ยติดไว้
แล้วไปว่าท่านตรวจแล้วไป
ว่าสิไปน้ำยูว่าสิถามบ้าน
มี
มีสมองบ่ครับถามชื่อนะ พ่อข้ามีสมองบ่
เนี่ยติดไว้เลย
สมองงัวมีไปซื้อสมองงัว
ก็ข้ามีสมอง
สวยอยู่อ่ะมันนอนเยอะ
สี่โมงห้าโมงละ
มาเสียบให้ตีผมเลยครับเดี๋ยวนี้
แย่ว่ะ
นึกว่าบีนั่งกัน
ว่าพ่อ Fc เฮาอยู่ไสเกาะโทรมาหาเฮา
แย่ว่ะ
อยู่ไอ้
แต่ว่าเขาก็นั่งได้เขาเขาไม่จิ้มเดียว
บ่
น้ำแข็งไหมแต่มือไหลเลย
ไอ้หอมดิหอมหนุ่ยหนุ่ยช่วยนะ
โอ้จะไปหูดเล่นตัวนี่ โอ้โห
เก็บเปลี่ยน
ตายนอนใหญ่นั่งจมน้ำโซ่
จมแล้วไปไม่ได้พัก
รับผิดชอบเอาด้วยตัวเองคือเจ้า
เอาลงจานเลย
คอกเด้อกู คนละได้สองเสือกี่ว่า
ไปเนี่ยเขาครัวเขาพลิกทีละ
ออกมาแล้วรับกลับมือ
ต่ำมาด้วย
เนี่ยกูว่าให้
ตามแบบโบราณเลย
ใส่บรด
โอ้โห ใส่หมดทุกอย่างอ่ะ
ใส่ทุกอย่างครับ
หัวหัวจะใส่ประตูการเรียก
บ่แซ่บตีห้องโหลด
แง่กว่าถึงจังเนี่ย
เขาหัวแต่หัวบ่มี
ตัวยังอีกสอง
พอดีพอดีพอแล้ว
พ่อตอนน้องสร้างจะคือพ่อเนาะว่าเขาหัวบ่มีเนาะ
แค่บสู้รถเขา
ก็ดีอะย้ายผ่านไปบอกพี่เขาหัวคุณยาย
ที่เด็ดเลยที่เด็ดเลย
ถ้าไปซื้อหมา
โอ้โหว่าแบบวัน
เน้นเน้น
ก้อนได้เดี๋ยวเขา
ก็เขาพักหอมไหม
เอาใส่เลยครับ ครับขอบคุณด้วยครับ
โอ้ยกินใส่อ่อนๆดิ
เบอร์นั่งอยู่สองนั่งไปรับหัวเอาขิง
ต้องกลางว่ามันโตแน่หน่อยจังอิ่มกันมึงก็เบิ่งแน่ถ้าเฮากินซ้ำนี่ยังเบิดสองสามโล
โอ้ยใส่ปลากินได้ใส่ปลาน้องแซ่บ
เอาอยู่บ่
เอาอยู่
ซิมไม่ว่า
บนมึงเงินไก่ไม่ปัว
ยัง
คือคมบ่แซ่บเพีย
ผมบ่ผมแล้วดี
ปลาปวดกันหัวปลาอยู่
ซิมไหมซิมไหม
เอาอันนี้แม่อันนี้แม่ให้
ซิมมึงมามึงกันนะ
อันนี้ให้
เดี๋ยวเอาชิม
เอามึงอะซิม
ค่อยๆค่อยๆ
ย่างวะ
ย่าง
จุน่ะ
ย่างย่าง
พอดีก็ตักทิ้ง
ครับ
ตักซองเลยจบ
มันมาได้อย่างวันมาเขาเอาเรื่องถือเลยเขาเขาไปอุ้มมันไปหอดเยี่ยนโจ๊กควันแข็งลองมันคือลองมันเลย
ลองมือเพื่อน
เดี๋ยวเขา
ลอง
ครับ
บ่ใกล้ๆกันนะ
ครับ ลองมือครับ
โอ้ยเปิดร้านลาบได้ได้หมอนี่
ครับ
บริหาร
เอาไว้นี่ด้วย
ที่เมืองที่
ยังเดี๋ยวว่าสิไปอำเภอเพี้ยน
เมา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 
กูไอ้น้อง
อีปูไหม
กูเป้ว่ะ
บับ
ผลบับนะครับ
กำลังดี
กินมันอีกอ่ะ
อิ่มจ้ะกินนิดหน่อยยังอิ่ม
เอาเที่ยวห้องหน่อยเนี่ย
โอ้ซิบไปนะโอ้
โอ้ไม่ปั้นนะโอ้
สดเลย
เมื่อระเบิดทั้งหลังนะ
เบิดหลัง
เบิดไปโทษเด้อ
แต่ที่แรกคุณ
อ๋อ
อยู่เขานี่เนาะ
เออมันขมบ่มาก
เอี่ยม
จะกินของหวานบ่หวานกระดูดเอาย่ำแรงพุ่น
เอาเขาเบิดตัวนี้
เขาไปแล้ว
เบิดแต่ที่แรกยังแกสุพรรณใหญ่บ่เนี่ย
ภาคใต้ได้นั่นมองมาเลย
มันบ่ดีหัวทมกระท่อมกระแคมมันกูบ่ดี
มันอะไร
ยังไง
ไปที่ความแซ่บอยู่เด้
อะไรอะไร
สุดยอดครับ
อย่ามาดิ
เบียร์มือเอ้ย
มันถือว่าว่าช่องละสาม
อะไรยังไงเนี่ยอะไรไงเนี่ย
อ่านบ่ออกดอก
จะตอนละสามร้อย
ก้อนใหญ่ถูก
เออซ้ำนี่
เสียเงินพอเงินเมีย
สูซีมเบิงมันแซ่บ
มันเมา
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มาแล้วผมอยากของ
โจโจ้บ่อะไรแล้วเนี่ย
คมไปได้การพอดี
อะไรเนี่ยโจโจ้
แต่เลือดหน่อยเนาะ
เอาคุยเอาดิอะไรนี่โอ้จะด่าเงินพอเงินเมียกูจะ
ไปแล้วครับคลิปนี้ครับฝากไว้ฝากแซ่ครับ
จะจะแตก
อะไรอะไรเนี่ย
มาหมวนหน่อย
กูจะด่าคือกันเลยกูจะด่าที่พอเงินเมียกู
แก้วเลย
เอาซะ